ริวจิตสัมผัสเคยป่วยหนักหายใจไม่ออกขับถ่ายเป็นเลือด สั่งเสียทุกอย่าง เปิดใจริวสัมผัสผู้เติบโตมาพร้อมกับความมหัศจรรย์ พลังอำนาจอันเร้นลับในรายการ Club Friday Show ถึงเรื่องราวในชีวิตในอดีต และเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจว่า ตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยเห็นพ่อ เคยได้ยินว่าพ่อแม่ไม่ดี ลูกโตขึ้นมาก็ต้องไม่ดี ที่หนักสุดผมเพิ่งมารู้ตอนนี้เองนะว่า ก่อนหน้านั้นแม่เคยเอาผมไปทิ้งด้วยซ้ำ เดินไปบ้านใครก็ไม่รู้ แล้วยกผมให้เขาเลย เรื่องความรักเป็นอย่างไรบ้าง มีผ่านมาเยอะมาก ผ่านมาอย่างกับสายน้ำ ไปเที่ยวอะไรไปหมด วันไนท์สแตนด์ก็มี เคยมีผู้หญิงมารอผม ยอมทิ้งงานทิ้งการทุกอย่าง เพื่อมาเช่าห้องอยู่กันคนละชั้นกับผม หนักสุดคือตามผมไปทำงานในที่ผมทำงานด้วย เหมือนแบบผมมาทำงานกับทางพี่อัน เขาก็ไปสมัครกับลูกน้องพี่อัน เพื่อจะรู้ว่าวันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้าง คิดถึงแต่เรื่องของการสร้างวัด เครียดจนตัวเองป่วยหรือไม่ ผมเครียดโดยตัวเองไม่รู้ตัว ผมมีอาการคือ ตีหนึ่งผมหายใจไม่ออก แล้วผมก็ขับรถไปโรงพยาบาล1 เดือน ผมเข้าโรงพยาบาล4 รอบ แล้วร่างกายบอกตัวเองว่าไม่เป็นอะไร มันสู้ได้ คือเราปัสสาวะเป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือด ตัวเริ่มดำผอม แล้วผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ได้ แล้วคิดว่าไม่รอดแล้ว เราก็เลยทำการสั่งเสียทุกอย่างเลย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากคมชัดลึกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ